ผมก็คลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนนะครับผมพอดีว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ยังถามหาว่าตัวการ์ดปีใหม่ที่จะเอามาแลก costume แฟต มันไม่พอต้องหาจากไหน ก็คือเราเข้ามาในกิจกรรมตัวจุดพลุฉลองดอกไม้ไฟนะครับผมในแต่ละวันน่ะเราจะได้การ์ดมา1ใบ ซึ่งมันน่าจะแจกตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละแต่ว่าผมก็มาเล่นทีหลังก็เลยทำไม่ทัน คือตอนนี้ผมเพิ่งจะได้มาแค่3ใบดังนั้นมันก็จะถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ทันอ่ะ ก็จะได้รับ2ใบนะก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้จริงๆอ่ะผมโพสต์ในกลุ่มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มก็อาจจะเห็นบ้าง <laughs> โอเคครับผมก็เอาไว้ว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมอันนี้ผมอัดข้างถนนเลยเนี่ย <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วครับผมก็ขอให้ได้ การ์ดครบแล้วก็แลก costume สวยๆไว้นะครับผมไอ้ costume ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมพอไปก่อน costume เนี้ยรู้สึกว่าของเซิร์ฟเวอร์ SEA จะไม่มีด้วยนะน่าจะมีแค่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ยังไงก็เอาใจช่วยแล้วครับผมครับไปละสวัสดีครับ